อยากให้คนรักเราด้วยหัวใจ เรานะคะ หรือว่าคุณนะ อยากจะไปนั่งในใจของใคร เราจะต้องรู้เคล็ดลับข้อนี้ค่ะ เห็นหูไหมคะ หูของเราเนี่ย เวลาเอามาบรรจบกันนะคะ มันจะเป็นรูปของหัวใจ มันจะเป็นรูปหัวใจ แต่ว่านั่นหมายความว่าถ้าเรานะคะ รับฟังใครที่เขาพูด เรื่องราวที่กำลังจะพูดให้เราฟัง ให้เรานั่งตั้งใจรับฟัง แค่นี้คุณก็ได้หัวใจเขาแล้ว คุณก็ได้ไปนั่งในหัวใจของเขาแล้วนะคะ เคล็ดลับนี้ถ้าใครรู้ก็ฟังรับฟังคนอื่นบ้างนะคะ คุณจะได้หัวใจเขามาครอง หรือคุณจะได้นั่งในใจเขานะคะ และเมื่อไหร่ที่เขามีความทุกข์ มีความอยากจะบอกความรู้สึกกับคน คนอื่นเนี่ย เขาจะนึกถึงคุณเป็นคนแรก เพราะว่าคุณรับฟังเขาและได้หัวใจของเขานั่นเอง เพราะฉะนั้นอยากเป็นที่รักของคนอื่น จงรับฟังคนอื่นนะคะ <laughs>